สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะอ่ะเป็นจังไดกันแน่ถามข่าวถามข่าวกันก่อนเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธเนาะค่ะอ่าอ่าก็จะมีของป้าสระแก้ว เลขล็อกกิ๊ก แล้วก็จะมีของลุงส่งเนาะค่ะลุงส่ง แล้วก็ของอปอยเปตเพิ่นให้แนวทางมาแล้ว ตามต่อตามใหม่ตามติดเนาะของอปอยเปตลุงส่ง แล้วก็ของป้าสระแก้ว แล้วก็ของแอดเนาะอ่ะมาเป็นน้ำจิ้มมาเป็นออเดิร์ฟกันก่อนเนาะปกติแอดเลขบ่เข้าแอดก็ลงอยู่แล้วนะคะแต่ทางคืนนี้เลขเข้าสองงวดติดเฮ็ดจั่งใดแอดจะนอนหลับว่าบ่ เอฟ ซี <laughs> มาถามแฮ่งว่า มาถามแฮ่งว่าไอ้อิหยังน้อเพิ่นว่าเลขสามเดือนจั่งเข้าเทื่อหนึ่งของล็อกกี้ <laughs> โปรโมตให้คักให้แน่โดนโดนสิมา แล้วก็โดนโดนสิมาสองงวดติดเนาะค่ะห่างหายไปโดนเติบสำหรับแนวทางของแอด โดนเติบนี่โดนอีหลีโดนคักโดนแน่จนว่าคุณป้า เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเดี๋ยวนี้หายไปเลยค่ะบ่เห็นเข้ามาคอมเมนต์อีกเลย <laughs> คิดฮอดเพิ่นอยู่เด้อคันเพิ่นได้ยินเสียงนี้บ่รู้ว่าเพิ่นยังติดตามบ่เนาะยังติดตามไหมแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังติดตามแล้วก็คนเก่าที่ติดตามตลอดให้แนวให้กำลังใจตลอดบ่ว่าเลขสิเข้าเลขสิบ่เข้าเลขหลุดแหน่ไปหลายแหน่ก็มาให้กำลังใจเนาะมีเข้ามีหลุด ครั้งแรกของแอดที่เข้าสองงวดติด <laughs> ทั้งเว้าทั้งหัวจักแม่นดีใจหรือแม่นจั่งใดเนาะเพราะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวสองงวดติดแล้วก็อยากให้เดินต่อเดินติดเดินตามเนาะตามให้สามงวดติดสี่งวดติดเหมือนนับเงินเนาะค่ะของคุณนับเงินอ่ะผู้ใดที่รอคอยตัวเลขแนวทางของคุณนับเงินอยู่ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เนาะเรารอเบิ่งว่าคืนนี้เพิ่นจะให้มาตอนใดแต่ถ้าเพิ่นให้มาปุ๊บแอดจะถ้าทันเวลาเนาะแอดจะลงให้ทันทีสำหรับใครที่รอของนับเงินอยู่ แล้วก็จะมีของหลายเซียนค่ะเอาก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางของแอดกับเซียนเซียนขออนุญาตมาเล่าอีกจักหน่อยเนาะเพื่อให้เครดิตกับเซียนเซียนที่เพิ่นเข้าเพราะว่าในในอาทิตย์นี้เนาะจันทร์นี้เปิดฤกษ์เปิดสัปดาห์ เข้าไปหลายเซียนค่ะ เข้าไปหลายสำนักแล้วก็เข้าแบบเน้นๆเนาะเน้นๆตัวตรงๆ นี่ค่ะ ก็จะมีของเซียนจิระเนาะใครที่ติดตามผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ เอาเกินโดนแน่ยาวแน่ก็ต้อง ขออนุญาตเนาะเพราะว่าเซียนเขาหลายเซียนแล้วก็เขาต่อเนื่องต่องวดกันหลายค่ะต้องให้เครดิตเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ อดใจรออดใจรออันนี้ของเซียนจิระก็อดใจรอเนาะ เขาตรงๆตัวเน้นตัวจอให้หน่อยห่างพร้อมแล้วก็เด่นตัวเดียวของเซียนซุ่มเขาจับคู่ที่เก้าสองเนาะ จับคู่เข้าที่เก้าสองเข้าตัวเด่นด้วย แล้วก็ของแมวน้อยนำโชคสองอ่าของแมวน้อยนำโชคเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวจับคู่เตวาเข้าตรงๆค่ะห้าสองตัวเน้นตัวเจาะตรงๆแล้วก็เก้าสองตรงๆเป็นตัวจับคู่เนาะมาทั้งบนทั้งล่างของแมวน้อยนี่เดินดีเหมือนกันเนาะเพิ่งจะรุดไปแค่งวดสองงวดเพราะว่าของเพื่อนนี่เข้า แต่ละเทือนี่ก็สองงวดติดสามงวดติดไม่มีหลุดเนาะ ทันได้เข้าก็คือเข้าคักๆมาทั้งบนทั้งล่างนี่หลายรอบแล้วของแมวน้อยนำโชคนะรอคอยสำหรับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่น แล้วก็เจ้าแม่เนาะ เจ้าแม่ตอนนี้ คุณนับเงินเนาะค่ะ สี่งวดติดติด งวดนี้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ สองตัวเน้นๆสองตัวตรงๆสำหรับแนวทางของคุณนับเงิน สองตัวนี้ก็เกือบเข้าค่ะให้แปดสองออกเก้าสองเกือบมาทั้งบนทั้งล่างอันนี้เข้าห้าสองเนาะ รอเนาะค่ะผู้ใดที่รอคอยของนับเงินวันพุธเดี๋ยวลงให้เนาะเพิ่นให้มาปุ๊บเดี๋ยวแอดจัดให้ทันที ของอสุพรรณ ของอสุพรรณก็เข้าที่ห้าสองค่ะ ห้าสองจับคู่เข้าเด่นที่สองมาเนาะเด่นสองสองมาทั้งบนทั้งล่างค่ะ หลวงพี่แขกหลวงพี่แขกก็เข้าตัวเน้นเนาะค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เด่นมาทั้งสองตัวค่ะมาทั้ง เด่นสองมาบนล่างแล้วก็กอดคอกันมาจับคู่เข้าเน้นเน้นเก้าสองมาหลายสำนักค่ะ ปังอยู่ เลขเด่นร่วมเซียนของแอดกับเขา ของอเซรีอเซรีกะเด่นเก้าเม็ดเดียวหางเดียวแล้วก็เก้าสองเน้นๆเนาะ บาวไทยบ้านค่ะ ห้าสองตรงๆไม่ต้องกลับ แถมยังเข้าตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเนาะเข้าตัวเน้นๆตัวเจาะ เด่นที่ห้าตามตัวเนาะรอคอยตัวเลขแนวทาง แล้วก็ เด่นเก้าเซียนเด่นเก้าเซียนเข้าตัวรองค่ะรองที่สองจับคู่ชนลายที่สุดก็คือเก้าสองนะมาค่ะงวดนี้มา แล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนร่วมทุกสำนัก มาทั้งบนทั้งล่างค่ะจับคู่ จับคู่ชนมาทั้งบนทั้งล่างมาหลายที่สุดเนาะรวมเซียนเด่นเก้ากับสอง แล้วก็เด่นห้า เด่นห้าให้ล่างออกบนเนาะ แต่ว่าถือว่ามาทั้งหมดมาทั้งสามตัวเลยค่ะนี่ มาทั้งบนทั้งล่างคันผู้ใดมักจับวินอาจจะบ่มักเลขจับคู่จับวินนี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับเด่นเดินดีรวมเซียนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตามต่อกันเนาะตามต่อของเซียน อ่า ของป้าสาแก้ว มาต่อที่ป้าสาแก้วกันก่อนเนาะค่ะอ่ะเกินมาโดนยาวแน่ตัวเลขแนวทางต่องวด ของป้าสระแก้วเนาะค่ะของป้าสระแก้ว รอคอยเด้อสำหรับผู้ใดที่มักเซียนใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ เข้ามาได้เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆของนับเงินเข้าสี่งวดติดเนาะ ผู้ใดได้ผู้ใดมานผู้ใดเฮงกับเพิ่นก็ดีใจนำเด้อค่ะ ให้กำลังแรงใจเพิ่นนำแน่เนาะ ถ้าใครอยากให้น้ำชากาแฟกะติดต่อแอดมาได้เนาะแอดจะส่งให้ถึงของเซียนเซียนที่ผู้ใดที่มักเนาะผู้ใดที่ชอบกะ ถือว่าเป็นค่าสมุดปราการเนาะอ่าผู้ใดได้น้อยได้หลายก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเอาที่ความสมัครใจแล้วก็เอาความที่สบายใจเนาะ ของป้าสาแก้ว ตามต่อค่ะวันพุธสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นสี่กับหนึ่งค่ะ เด่นที่สี่กับหนึ่ง แอดหลุดไปได้จังไรตัวนี้ เด่นเก้า เด่นเก้ากับสองพร้อม ของป้าสาแก้วเด่นที่สี่กับหนึ่งค่ะต่องวดสองตัวให้ที่สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปดสี่หก หนึ่งห้าเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเน้นที่สี่หนึ่งกับหนึ่งศูนย์เนาะ เลขสามตัวให้ที่เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่หนึ่ง เน้นทั้งสองหางค่ะสำหรับเลขสามตัวให้เจ็ดหนึ่งศูนย์เน้นที่เจ็ดหนึ่งศูนย์กับสี่สี่หนึ่งค่ะของป้าสาแก้ว กับแนวทาง ตัวเน้นเนาะ แคปหน้าจอ มาตามต่อของแอดค่ะ ของแอดเข้าสองงวดติดเนาะ งวดที่แล้ว เข้าตัวกลับเนาะเข้าตัวแปดศูนย์ออกศูนย์แปด ให้เด่นแปดเนาะเด่นแปดตัวเดียวเอางวดนี่งวดเมื่อคืนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมากะ ออกตัวกลับค่ะบอแมนตัวเน้นพร้อม ออกตัวกลับตัวจับคู่ที่สองห้าออกห้าสองเนาะเด่นที่สองตัวเดียวสำหรับแนวทางของ ของแอนเนาะตามต่อค่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่เพิ่นได้สี่งวดติดนี่เพิ่นก็สุดยอดปังๆแล้วเนาะ เพิ่นนี่ใจวีใจว่อนบ่เนาะ <laughs> ดีใจนำค่ะสำหรับของคุณนำเงินเขาสี่งวดติดเนาะแล้วก็เซียนเซียนที่เขาต่อเนื่องต่องวดแล้วก็เซียนเซียนที่เขาตัวเน้นตัวเจาะดีใจนำค่ะสำหรับแนวทางที่เขาปังๆเนาะ อยู่ด้วยกันคู่กันไปนานๆยาวๆเด้อสำหรับเซียนเซียน กับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางดีๆมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามแล้วก็ให้แอดได้ ให้ มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันเนาะ แนวทางต่องวดของแอดค่ะ งวดนี้มีไผมักนำบ่สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้แอดให้เด่นที่หนึ่งจ้ะ ให้เด่นที่หนึ่ง หนึ่งหางเดียวตัวเดียวเนาะ สองตัวให้ที่ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง เน้นที่ห้าหนึ่งกับ สองหนึ่งค่ะ เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่ง สามตัวให้ที่ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง เน้นที่ศูนย์ห้าหนึ่งกับศูนย์สองหนึ่งค่ะสำหรับ สายอ่าเลขสามตัว เลขเบิ้ลนี่ก็ลองจับตาลองพิจารณากันเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เบิ้ลนี่บ่ออกมาได้จักงวดละ สามงวดแล้วเนาะ เบิ้ลนี่ ห่างหายมาแล้วสามงวด พุธนี้ลองตามต่อตามหมายมักชอบเส้นใดจัดเส้นนั้นค่ะไม่บังคับเนาะมัก เอฟ ซี แฟนเป็นแฟนคลับตัวยงของไผกะ ลองพิจารณากันดูเนาะ ชอบก็จัด มักก็ตามต่อ ไอดอลของแอดกะมีเซียนจิระเนาะแล้วก็ของออปาเป็ด <laughs> ให้เด่นตัวเดียวมาหางเดียวเอ้า บ่รู้ว่าแนวทางจะฟลุก เนาะค่ะ ใส่คำว่าฟลุกก่อนเพราะว่า เจ้าของก็ยังบ่ทันได้ว่าแม่นขนาดนั้นเนาะ เลขเขาก็ดีใจค่ะแค่เลขเขาแอดดีใจว่าซั่น เขาส่งขอเสียขอความเสียงไปหามาดามเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นสิว่าจั่งใดให้แหน่ <laughs> เพิ่นสิโฆษณาว่าจั่งใดให้แหน่ สำหรับมาดามคำนวณ ตามต่อค่ะสำหรับของลุงส่ง ของลุงส่งนี่น่าเสียดายบ่จับคู่ให้เนาะแต่ว่าสายวิ่งรูดกอดคอกันมาค่ะเก้ากับสอง เด่นที่เก้ากับสอง สองตัวเพิ่นให้ที่สองแปดเนาะสองแปดตัวเน้นพร้อมแต่ว่าออกเก้าสองเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอ่าลุงส่ง เลขเด่นมาทั้งสองตัวค่ะ น่าเสียดายของลุงส่งจับคู่ให้เนาะ ตามต่อค่ะงวดนี้อ้าวตรงๆไม่ต้องกลับ เข้ามารอบนึงแล้วเด้อตรงๆบ่ต้องกลับมาทั้งบนทั้งล่างของลุงส่ง งวดนี้ต้องงวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นที่แปดกับห้าค่ะ เด่นที่แปดกับห้าสายวิ่งสายรูดเนาะสองตัวเด่นที่แปดหนึ่งแปดเก้าห้าสี่แล้วก็ห้าเก้าค่ะเน้นๆเนาะเน้นๆไม่ต้องกลับสำหรับเลขสองตัวให้ที่แปดหนึ่งแปดเก้าห้าสี่แล้วก็ห้าเก้าค่ะ ตัวรองตัวกันเนาะให้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแล้วก็สี่สาม เลขสามตัวให้ที่สองห้าสี่สองแปดเก้า สองห้าเก้าเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะเน้นทั้งสองห้าสี่ สองแปดเก้าแล้วก็สองห้าเก้าค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เลขของลุงส่งเนาะ เอาแคปหน้าจอ ตามต่อค่ะของอปอยเปตหางวดนี้คือสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาเด่นทั้งสองตัว สายเด่นสายวิ่งสายรูดนี่เจ้าพ่อเนาะค่ะ เจ้าพ่ออปอยเปตเด้อเพิ่นน่ะ ตามต่อตามติดค่ะ งวดนี้หลุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี ที่ไม่เข้าเนาะตามไม่ค่ะเลขไม่เข้าไม่หลุดเนาะ ตามต่อตามต่อกราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตหลายๆค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง ดีๆให้ต่อเนื่องต่องวดออกปุ๊บส่งให้ปั๊บกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ อาลาวพัฒนาต่องวดของอปอยเปตเด่นบนล่างงวดนี้สายวิ่งรูดเนาะเด่นห้าค่ะ มาแล้วมาแล้วเด่นตัวเดียว กลับคืนมาแล้ว เตรียมตัวเนาะ ของอปอยเปตเด่นที่ห้าค่ะสองตัวให้ที่ห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด เน้นทั้งสี่หางเนาะเน้นที่ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดและก็ห้าค่ะ สำหรับแนวทางของอปอยเปตเด่นที่ห้าตัวเดียว ต่องวดของวันพุธที่ยี่สิบสี่ค่ะอะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมันหมานเฮงๆ ปังๆกันยกทีมยกช่องทุกสำนักเนาะ เอฟ ซี รอคอยตัวเลขแนวทางของไผคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆเนาะ มักเซียนใดกับจัดเซียนนั่นค่ะ เลขนี้เขามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย เอาไว้พิจารณากันไว้ลุ้นกันเล่นๆเนาะก็บ่ได้สนับสนุนให้ เล่นการพนันกันเนาะ ตามต่อไปใหม่ดีกว่าค่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ